ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวาวานะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็น playlist ใหม่นะผมจะมาสอนการโจมตีบ้านแต่ละเลเวลนะครับ โดยผมจะมาเน้นการโจมตีที่เป็นแปลนยอดนิยมเนาะแปลนยอดนิยมคืออะไรนะครับแปลนยอดนิยมก็คือแปลนที่อาจจะมีคนจัดไว้เนาะแล้วเราก็ไป Copy ลิงก์เข้ามานะครับมันก็จะเป็นแปลนที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนกันเนาะ มันจะทำให้เวลาเราไปเจอบ้านที่เขาจัดแปลนที่ไปก๊อปมานะมันจะโจมตีง่ายเนาะเราจะรู้ว่าจะเข้าทางไหนนะครับ ก็สูตรนี้นะจะเป็นบ้านเลเวล8ใน war นะครับสำหรับบ้านเลเวล8นะผมก็อาจจะทำแปลนได้ไม่เยอะนะเพราะเดี๋ยวผมก็อาจจะขึ้นบ้านเลเวล9แล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะสำหรับบ้าน8หลังนี้นะเป็นใน war นะก็จะมีทหารเฝ้า clan นะเป็นมังกรนะ1ตัวนะแล้วก็อาจจะเป็นบอลลูน1ลำนะผมจะเข้ายังไงนะแต่สำหรับการโจมตีบ้าน8นะผมก็ได้มีสอนไว้แล้วนะอาจจะเป็นสูตรมังกรนะที่ก็อาจจะโจมตีบ้าน8ได้ทุกรูปแบบนะแต่สำหรับเพื่อนๆนะที่อาจจะไม่ถนัดสูตรมังกรนะแล้วอยากจะเล่นสูตรพื้นดินบ้างนะจะเล่นยังไงนะก็ผมได้ใช้สูตรนี้นะครับโดยใช้นักระเบิดกำแพง3ตัวนะแล้วก็ Wizard นะครับ14ตัวแล้วก็ เปก้า2นะวันคิลี่11นะเป็นเลเวลตันทั้งหมดนะ จากนั้นก็ นักระเบิดกำแพงก็อาจจะเป็นเลเวลไม่ตันหรือเปล่าน่าจะตันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะคงจะตันแหละแล้วก็ในปราสาท clan ผมจะขอเป็นวันคิลี่3ตัวนะก็ผมขอเป็นเลเวล4นะแต่ว่าบ้าน8สามารถขอได้สูงสุดที่เลเวล5ได้เลยนะแต่เลเวล4ก็ยังคงโจมตีได้นะเลเวลน้อยกว่านี้ก็ยังคงโจมตีได้อยู่นะแต่เลือดมันจะน้อยนั่นเองนะต่อมาก็ Barbarian King ผมเป็นเลเวล10นะเลเวลนี่ต่ำกว่านี้ก็ได้นะแล้วก็ น้ำยา heal นะครับ1ขวดน้ำยาพิษไม่ใช่น้ำยาพิษนะขออภัยนะน้ำยาม่วง1ขวดนะแล้วก็พกไปเองจะเป็นน้ำยาแผ่นดินไหวเลเวล3 2ขวดนะ เลเวล2นะไม่ใช่เลเวล3แล้วก็น้ำยาแผ่นดินไหวขอใน clan เป็นเลเวลอะไรก็ได้นะเป็นเลเวล1ก็ได้นะครับผมก็ขอเป็นเลเวล1นะ น้ำยาแผ่นดินไหวนี่ต้องใช้4ขวดนะเพื่อเจาะกำแพงเข้าไปนะผมก็จะเลือกที่จะเจาะกำแพงก่อนนะโดยใช้น้ำยาแผ่นดินไหว4ขวดนะผมจะเจาะทางไหนนะผมก็จะเจาะทางที่ผมจะเข้านะผมจะเข้าทางที่มีปราสาทแคนนั่นเองนะครับผมก็จะเข้าทางด้านซ้ายนี้นะดังนั้นผมจะเจาะ น้ำยาแผ่นดินไหวตรงนี้นะให้มันครอบคลุมเยอะๆหน่อยนะกำแพงหลายๆอันนะมันก็จะแตกไปหมดตรงนี้นะนั้นผมก็จะลง Wizard มาเก็บขอบตรงนี้ตัวหนึ่งนะถ้ามีตรงนี้ด้วยก็เอามาเก็บขอบนะแต่ว่าทางด้านนี้ไม่มีนะแล้วผมก็จะปล่อยเปกก้าไป2ตัวทางด้านขวาตัวหนึ่งแล้วก็ทางด้านซ้ายตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นตัวแท้งนะจากนั้นก็จะปล่อยวันคิลี่ไปสักตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะเพื่อแท้งให้นักระเบิดกำแพงนะแล้วก็จากนั้นก็ลงนักระเบิดกำแพงเข้าไปนะแล้วก็ลง Wizard เป็นหน้ากระดานเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะโจมตียังไงนะบางทีอธิบายมันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะโอเค ก็อันดับแรกผมก็ลงน้ำยาแผ่นดินไหวลงไปตรงนี้ก่อนนะ ผมเลือกลงตรงนี้เพราะอะไรนะ มันจะสามารถเปิดได้หมดเลยนะแถวนี้นะกำแพงจะแตกไปหมดนะ เพื่อนๆก็ลองเลือกลง rune นะ แต่ผมแนะนำตรงนี้แหละโอเคแล้วนะ เพื่อเราจะเจาะเข้าไปที่บ้านแล้วก็เจาะเข้าไปกำจัดทหารเฝ้าแคนนั่นเองนะครับ ก็ลงไป4ขวดนะ ก็แตกหมดนะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ ที่ผมลงเจาะตรงนี้นะมันทำให้กำแพงตรงนี้แตกไปหมดเลย แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่ว่างไปเลยนั่นเองนะ ดังนั้นจะเหลือกำแพงทางด้านหลังนี้เท่านั้นนะที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะลง wizard นะมาเก็บช่วยเก็บขอบตรงกระต๊อบช่างก่อสร้างที่เขาลงไว้ด้านนอกตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเปก้าลงไปนะครับ นี่นะลงเปก้าไปทางด้านซ้ายขวาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเป็นตัวแท้งนะแล้วก็เป็นตัวตัดด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงซ้ายขวาแบบนี้นะ วัลคิรี่เราอาจจะไม่ได้ เข้าไปข้างด้านในโดยตรงนะไม่อาจจะเดินออกข้างนะ ถ้าสูตรวัลคิรี่ถ้าไม่ตัดขอบนะมันจะออกข้างแล้วพอออกข้างก็อาจจะ fail นั่นเองนะครับ ก็ผมก็จะลงวัลคิรี่ลงไปนะเพื่อเป็นตัวแท้ง1ตัว จากนั้นผมก็จะลง wizard ไปให้หมดเลยนะ เพราะผมเห็นว่าตรงนี้อาจจะกำแพงเปิดไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็อาจจะลงนักระเบิดกำแพงเล่นๆตามไปนะครับ นี่ก็ลง wizard มาให้หมดเลยเป็นหน้ากระดานนะผม เน้นให้ลง wizard ทางที่เราจะเข้านะครับ เพื่อ กำจัดทหาร clan เขานะในกรณีที่ war นะใน war จะมีทหารเฝ้า clan เนาะ ตอนนี้ก็รอผมก็ลงนักระเบิดกำแพงเข้าไปนะพอผมเห็นว่าปราสาท clan เขาออกมานะเป็นมังกรนะผมก็จะลงน้ำยาม่วงตรงนี้นะลงให้ boost ให้โดน wizard เยอะๆนะครับเพื่อให้ wizard เข้าไปโจมตีมังกรนะเพราะถ้า wizard เห็นปราสาททหารเฝ้า clan นะมันก็จะเข้าไปโจมตีนั่นเองนะเนี่ยมันวิ่งเข้ามาแล้วนะจากนั้นผมก็ลง วัลคิรี่ทั้งหมดลงมาเลยนะเพราะว่าขอบด้านข้างผมตัดไปแล้วด้วยเปกานะถ้ามีเสียงรบกวนไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคจากนั้นก็ผมลงเปก้าตัดขอบไปเรียบร้อยนะเพื่อนต้องชัวร์นะว่าขอบที่ ด้านข้างเราตัดหมดแล้วนะพอเราตัดหมดแล้วเราก็ลงวัลคิรี่ลงไปให้หมดเลยนะใน ที่เราพกมานะแล้วก็ในปราสาท clan นะแล้วก็ลง Barbarian King ตามไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวน้ำยา heal นะผมจะไป heal ด้านในนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รีบ heal นะโอเคผมจะ heal ตรงนี้นะ ตรงกลางนี่นะเพราะว่าตรงนี้นะ Barbarian ไม่ใช่ Barbarian นะวัลคิรี่เราเลือดเริ่มลดนะแล้วเราจะโดนเจอทั้ง ป้อมระเบิดนะมันก็จะโจมตีเป็นหมู่นะ splash damage นะแล้วก็เวลามันระเบิดออกไปนะพังออกไปนะมันจะ spawn ระเบิดลูกใหญ่ออกมาอีกนะดังนั้นลงน้ำยาฮิวตรงนี้นะ มีผล ดีมากที่สุดนะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยมัน spawn ระเบิดลูกใหญ่ออกมานะแล้วพอ วัลคิรี่เราโดนระเบิดนะก็ได้รับผลน้ำยาฮิวขึ้นมาอีกนะ เนี่ย Barbarian King ก็ยังไม่ต้องกด ability เลยนะเดี๋ยวไปกดตอนท้ายก็ได้นะหรือกดตอนไหนก็ได้นะส่วนนี้นะก็โจมตีง่ายไม่ยากเลยนะครับสำหรับการใช้วัลคิรี่นะ ประเด็นหลักๆเลยเราคือเราจะต้องตัดขอบด้านข้างซ้ายขวานะเพื่อให้วัลคิรี่เราเจาะเข้าไปด้านในนะแล้วก็ลง wizard เป็นแผงหน้ากระดานไปนะแล้วถ้ามีทหารเฝ้า clan ก็ boost wizard ด้วยน้ำยาม่วงนะเพื่อให้ wizard กำจัดทหาร clan ไปได้นั่นเองนะก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงหรือชอบคลิปแนวนี้ยังไงนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะผมจะได้รู้นะว่าเพื่อนอาจจะชอบนะแล้วก็จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแนวๆนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ